<laughs> เอาสวยอย่างนี้ตัง50 บาทก่อนนะ
เอาเลย
50 บาทหนูขอสมัครกินเลย
เดี๋ยว ที่หนึ่งอ่ะต้องปั่นให้กรรมการ50 บาทแล้วนะ
คนละ10 บาท
เออกันได้นะจะฮือคนเดียว50
ฮะ
บาท
ทำได้เหรอ
ถ้าหลงได้ฮะ
กันได้นะ
ถ้าได้ที่หนึ่งเลย 50 บาทก็
ถ้าหลงใจคือ 50 บาทคนเดียวมัน
50 บาท
คนไหน
โอเค
ได้ที่หนึ่ง
ถ้าทำได้กับคนละ10 บาทเนาะ
ก็หลง
โอ้ก็ยกให้คนที่หนึ่งนะครับ
โอ้ได้ที่หนึ่งมันต้องมีเนาะ
คนได้ที่หนึ่งมันตึงมี
คนที่หนึ่งจ่ายอย่างเดียว
ไผ่ได้ที่หนึ่งขอ50 บาทให้กรรมการโอเค
นั่นแหละ
โอเค
น้องกำเลยน้องกำเลย
โอเคครับผมเรามาดูแมตช์
ได้เลย
ชิงชนะเลิศประเภทบุคคลตอนนี้
ได้คนที่หนึ่ง
หมายเลขหนึ่งตรีศักดิ์จากเชียงแสนครับผม
จ่ายอย่างเดียว
ได้แต่ต้องบอกอัน จะเอา50 บาทเนี่ย
G-Folk Woodball 12 ราศีณสนามป่ากล้วย จังหวัดเชียงรายครับ
ได้อยู่ได้อยู่
top five นะฮะ ยอดฝีมือมาอยู่ในกวนนี้แล้วห้ามกระพริบตา
อยู่หน้าปุ่นแน่
พดุงพงศ์
แล้วลูกเป็นอย่างนั้นมัน
จากป่ากล้วยครับ ทำคะแนนมาเป็นอันดับที่2ในการแข่งประเภททีม
ไม่มีมาร์ค
มีมาก ต่ำออกก็ออกไปเลย
พี่ทอมเจ้าต่ำของพี่น้าของเขาออกแน่
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปศึกษาได้นะ
ของเจ้าน้องยิงสองได้อ่ะเห็นมันตีปังออก
ธรรมดา
นักกีฬาต้องการสมาธิครับผม
ต่ำของพี่น้าพี่ตัดออก
โอเคออกไปแล้วนะฮะ นี่ครับ
เลยเข้าแล้ว
กติกามารยาท
เข้านี่ถือว่าเกณฑ์อินวันไหม
จังหวะเสิร์ฟจังหวะยิงนะฮะเราจะให้นักกีฬามีสมาธิในการเล่นด้วยนะฮะ ไปแล้วครับโอ้โหแต่ละคน
เต็มครับเต็ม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 
ยังอยู่ครับ
แรงไป
สกอร์เซอร์ ได้แล้ว
สกอร์เลอร์มาแล้วนะ
มาแล้วค่ะ
ลงโจ๊กสอง
เชียงแสนหลุดมา2ป่ากล้วยมา1นะ
ยังแฮม
อ๋อเอา
<laughs> นักกีฬาต้องการสมาธิครับ
ขึ้นรถแล้วแม่ตา
<laughs> ไปแล้วครับตอนนี้5คนครับ อยู่ในสนามหมด ก็สมาชิกที่ติดตาม G.Folk Woodball นะฮะสามารถดูคลิปนี้เป็นคลิปตัวอย่างได้นะฮะ กติกาต่างๆลูกแรกเล่นก่อนครับช็อตที่2และช็อตที่3เล่นต่อเนื่อง โอ้โห1แต้มครับเก็บได้ครับ
หนึ่งแต้ม เห็นเรื่องหนึ่งข้างบนใช่ไหม
ครับ1ข้างบนครับ
ข้างบนนี่เนาะ
1แล้วก็ได้1ข้างล่างเป็นคะแนนรวมครับ
นี่เนาะ
อันนี้เป็น1ได้1ต่อไปครับพ่อหลวงกมล
พ่อหลวงกำมล
หนึ่งแต้ม
1แต้มได้1เหมือนกันครับ
หนึ่ง
องสองแต้ม
ต่อไปพดุงพงศ์ครับ
กระโดดได้ถึงนี้
เกมนี้กองเชียร์สามารถเดินมาดูได้นะแต่อย่าส่งเสียงรบกวนนักกีฬานะ
ทุกคนรับก่อนครับ
พยายามแล้วนะไม่ได้นะ
ศูนย์
0แต้มครับ ต่อไปครับแสงเดือน
สองเดือน
แห้ง
แสงเดือน โอ้โห สวยงามครับ1แต้มครับ
หนึ่งแต้ม กัน
ต่อไปการหลงครับ
อย่างแล้ว
1แต้มครับ
หนึ่งแต้ม
โอ้ขึ้น
ตอนนี้ครับ
เสื้อ
คนที่ได้1แต้มคนที่2เป็นคนขึ้นก่อนครับ
ที่สอง
ตัวได้สีเข้าคนหลัง
ทีหลังเนี่ยนะคนที่ได้1แต้มล่าสุดขึ้นก่อนตอนนี้ผู้นำมี1แต้มเท่ากันนะ
หนึ่งมาสามมาสี่อ่ะ เดินต่อ
สำหรับการแข่งขันรอบนี้เราจะเอา
หวัง
เกตที่ 11 และ 12 ในการแข่งขันประเภททีม เปลี่ยนมาเป็นเกตที่ 1 เกตที่ 2 แทนนะฮะ เราจะเริ่มขึ้นจากสนามนี้ก่อน
แฮง
เอาละ
เลยครับ
โอ้ หลัดเบานะ
ตอนนี้นักกีฬาแต่ละท่านก็เปลี่ยน เสื้อเป็นเสื้อรางวัลที่ได้จากการแข่งขันไปเรียบร้อยแล้วนะ
เบรกไว้เบรกไว้ไอ้ยะเบรกไว้ โอ้น้ำหนักแหงเกินไปแล้วเอ้ย ร้องไห้อย่างนี้เนาะ ดึงไปดึงไป
มาแล้ว เอาละครับ
เยี่ยม
ลูกนี้ลูกแรกเล่นก่อนนะครับใกล้เกตเล่นก่อน
อย่าอยู่ในเขต นี่ เยี่ยม
เยี่ยมครับ
สองแต้มใช่ไหม
ได้2แต้มครับ รอบนี้เรามีสกอร์เลอร์ให้กับนักกีฬาด้วยนะฮะ นักกีฬาแต่ละท่านจะได้มีสมาธิในการเล่นครับ อุ้ย ยังได้1แต้มนะ โอเค และเดี๋ยวเราจะไปขึ้นสนาม3กันนะฮะ ตอนนี้ ขานแต้มหน่อยครับผมใครได้กี่แต้มบ้างครับ อ่านเลยครับผม
ตีศักดิ์2แต้ม พดุงพงศ์2แต้ม กมล1แต้ม กาหลง2แต้มแสงเดือน1แต้มค่ะ
อันนี้ลงหนึ่งนะครับหนึ่งข้างล่าง
ลงหนึ่งนี่นะ
ครับผม
ถ้าลงที่ได้สองให้มันก็ได้
ตอนนี้เราก็เรียนรู้กับการจดแต้มไปด้วยนะฮะ scorer ทุกคนนี่จะได้ ในการแข่งขันถ้าหากมีนักกีฬาต้องการกรรมการจดแต้มนะฮะ ก็จะมี เงินรางวัลให้ scorer เล็กๆน้อยๆรอบละ50 บาทนะฮะ ใครที่สนใจอยากจะมาเป็น scorer จดแต้มให้เกม G-Folk Woodball ก็ฝึกการจดสกอร์ไว้ได้เลยนะฮะ ในแมตช์
คนนี้
ชิง
แต้มสูง
ต่อไปครับแต้มนำมี2แต้มเอ้ยมี2หรือ3
ขึ้น
3แต้มขึ้นก่อนครับ
3 แต้ม2คนอ่ะ3 2 1 1
การหลง3แต้มขึ้นก่อน และนี่ก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นนะฮะว่าเกม G-Folk Woodball นี่ไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบกันมากระหว่างหญิงกับชายนะฮะ ฝีมือนี่สู้กันได้สบายๆครับ เรื่อง อายุก็ไม่มีผลนะเพราะว่า ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะฮะ ฝีมือล้วนๆ และการแข่งรอบนี้นี่แข่งแค่12สนามเท่านั้นรู้ผลเลยนะ ตรีศักดิ์อันดับ2แข่งรอบเดียวนะครับ12สนามเท่านั้นนะครับ
ลงเนี่ยมาออกนอกนะ
ยังอยู่ครับยังอยู่ ต่อไปครับ หลวงกมล ยังอยู่เหมือนกันครับ ในการ
เจ็บไม่ดี
<laughs> เกือบไม่ดี
เจ็บไม่ดี
เงินรางวัลนะฮะ ที่1 500ครับสำหรับประเภทบุคคล ที่2 200ที่3 150ที่4 100ที่5 50 บาทนะฮะสำหรับรางวัลประเภทบุคคล ส่วนประเภทเดี่ยวนี่ รู้ผลไปแล้วนะฮะที่1 1,500ได้เสื้ออีก5ตัวนะฮะ ที่ 2ได้เฉพาะเสื้อไม่มีเงินรางวัลนะฮะ
นี่แม่ เกิดเป็นแกนดำเคาะได้นะ
ในการเล่น G4 ฟุตบอลไม่มีการมาร์คครับ
นี่ได้เสียน้องหัว
ได้เสียเลยทีเดียวครับ
มันถึงได้ฮะตางอยู่แล้วอ่ะ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ได้นั่งได้นอนได้เนาะ เออมันได้น้อยได้ ดีกว่ามันได้เนาะ มันได้ผู้คนอ่ะตางอ่ะ นี่จะได้หน่วยตาละ หน่วยบอลอ่ะ
แต่ศักดิ์ศรีมันต่างกันนะแช่ม
อย่างมัน
จะมัน
อย่า เดี๋ยวไปกู้ไปนู้นเนาะ แล้วได้3 แต้มอยู่
โอ้โหนี่ฮะ ต่อไปครับตรีศักดิ์เชียงแสน
ยังได้ไปยิงมดเนาะ
จะหลดไม้แบบนี้นี่เหมือนจะยิง เอาเลยครับ
เออ
ยังโชคดีครับ
เนี่ย ได้แต้มอยู่แล้ว
ยังถือว่ามีดวงอยู่ครับ ปลอบใจ1แต้มนะฮะ
ดีอยู่ดีอยู่
ตอนนี้ครับ แต้มผู้นำเท่าไหร่ครับ
คนแรกตีศักดิ์
เดี๋ยว scorer ต้องอยู่ใกล้ๆผมละนี่ เรามีพรีเซนเตอร์เป็น scorer ขานแต้มหน่อยครับผม
ตีศักดิ์3 แต้มค่ะพดุงพงษ์3 แต้มกมล1 แต้มกาหลง4 แต้มแสงเดือน1 แต้มค่ะ
โอเค นักกีฬาจะได้วางแผนแล้วก็ทบทวนแต้มของตัวเองไปด้วยนะฮะ โอ้โห
0ไปแล้ว
แบ่งนั้นพอ
แรง
ไม่ฝั่งไปจ้ะ
ต้องบอกว่าแห้งแล้วนะมันแห้งอยู่อ่ะ
เราจะมีการขานแต้มให้
ไปที่ร่มก่อนนะ
นัก
ก็
ครับ
คะ
ไปผม
ผม
น้อง ไปผม
อยู่ห่มๆเลยครับ
เลยครับเลย
เวลาขานแต้มเขาจะขานทุกๆเกตเมื่อจบปุ๊บขึ้นปุ๊บเขาจะขานเริ่มจากคนขึ้นคนแรกก่อนไขแต้มนำเขาจะขานก่อนนะครับ
จ้ะคนตีขึ้นคนแรกมั้งก่อน
คนที่ขึ้นคนแรกเขาจะขานก่อนว่าใครขึ้นก่อนคะแนนต่อใดเองครับ ก่อยๆฝึกไว้ครับ
ยิงได้ โอ้จะได้ โอ้มันชมพูนะ
แรงเหมาะปอหลง
โอ้อ๋อครับ
ไปปอกกระแดกชมพูอันตัวนะ
จะรู้หน่วยชมพู่นะ ตอนนี้วางกับดักกันนี่
<laughs>
โอ้ผมนี่เอาชมพู่วางกับดักกันเหรอ
โอ้ แรงไป ลูกนี้เล่นก่อน
อันนี้วางกับดักกันเลย สองแผ่น หนึ่งแต้ม
ได้หนึ่งแต้ม
ยิงเลย
นี่ดีกรีของทั้งสองท่านระหว่างตรีศักดิ์กับพดุงพงษ์นะฮะ เพิ่งจบการแข่งขัน ลีกเชียงรายมาหมาดๆ
นี่
ตรีศักดิ์เฉือนเอาชนะพดุงพงษ์ได้นิดเดียวครับ
ไป
อันดับหนึ่งอันดับสองของลีกเชียงรายนะ
พง พง พดุงพงษ์แต้มเยอะ
เวลาเขาขานแต้มนี่เลยครับต่อไปสนาม3พดุงพงษ์5แต้มตรีศักดิ์4แต้ม แสงเดือน1แต้ม กาหลง0แต้มแบบนี้ครับ
เอาแบบนี้ไง
เขาจะบอกสนามที่กำลังจะขึ้นแล้วก็เขาจะบอกไล่ลำดับจากอันดับ1 2 3 4 5ใน